ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง
วันนี้ที่โคราช อากาศเย็นสบายมีเม็ดฝนโปรยปรายและมีลมกรรโชกแรง ส่งผลให้เจ้าแมวทั้งหลายไม่กล้าเยื้องกรายออกไปนอกบ้าน พากันหามุมอันอบอุ่นเพื่อหลบลมหนาว แล้วก็อ้าปากหาวเป็นดาวเป็นเดือน มีเพียงน้องส้มจิ๋วคนเล็กเท่านั้น ที่พี่ๆต่างพากันต้องการตัวไปนอนกอดก่ายเพื่อคลายหนาว บรรยากาศดีๆแบบนี้นานๆทีจะมีโอกาสได้สัมผัสสักครั้ง หนาวลมตอนเดือนห้า แต่น่าเสียดายที่เรายังไม่มีใครให้นอนกอดก่ายเหมือนพวกเจ้าแมว ทำไงดี คงต้องทนหนาวอีกปีแล้วสินะ น่าสงสารจัง
Okay. Yeah.